บังจังใดแล้วมันจังสิขึ้นบาด
เคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานนะครับทีมงานเขยวังหินนะครับ
เขยวังหินออกมาแล้วนะครับสอแท็กเตอร์ขยับได้นะครับ
เขยวังหินเคลื่อนพ้นเข้าฐานนะครับ
หลังจากนั้นเป็นสอสวรรค์ต่าง
พันพันพันดีๆเด้อ พันดีๆเด้อ
789นะ
เป็นไงครับไอ้ตั้มครับมือนี้มันใจบ่ครับ เป็นแต่ได้ดูดบ่ครับ
เกินล้านน้อยนึงนี่ล็อกล็อกล็อก
เกินล้านหน่อยหนึงครับลอกหัวนมไปแล้วนะครับเนาะ
กล้องแนวโอ้ยคนหนาดำมือ
ครับผม นี่นะครับ
บ่ได้เป็นดารา
ได้แล้วมาบ่ได้ไอ้แขวว่องอีก
มันอยู่ในเป็นดาราเด้อเขา
ทีมงานเขยวังหินนะครับมือนี้น้องทรายตวงมาเองนะครับ ขอเมียได้อยู่เลยเนาะครับเนาะเมียมากกับเมียอยู่เลยเนาะ ครับผม
หน้าเนี่ยเขาก็ลักขายรถเหมือนนะ
<laughs>
นักแข่งกันมาแค่ พัน
นี่ครับทีมงาน
แต่ว่าออกมา
เขยวังหินนะครับ
ใจเด้อ
ก็ถือว่าฝากความหวังให้พี่น้องอีกหนึ่งบังนะครับหลังจากมันนี้ก็ผ่านไปหลายบังแล้วนะครับ
สู้จริงแต่ร้ายมาก คือว่าหมดแล้ว
จากเถิด
กูหนาใจมัน อยากเรียนที่ใต้หมดเลย
ครับบริภาคมาให้ทำเด้อยังบอกเก่าครับบริภาค บัตรก็มาแล้วนะครับที่บอกเก่า
อากาศก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผม
ครับพี่น้องแฟนทั้งแท้ครับมืออื่นนี่พยายามมีภาคตั้มไม่ได้ทำเด้อทองมันหน่อยครับท่วง
เขยวังหินบวกน้องมิวเอ็ก
มีบริภาคกับตั้มต่อตั้มบอก
เจเดียสั่งลุยนะครับ มื้อนี้
ความร่วมมือจากพี่จากน้องนะครับ
58 59นี่บายมากเนาะ
แปดเพียงเลย
บายมากนะครับ
ช่วงนี้นะช่วงที่ ไฟ กำลังที่นั่งไปหาพี่น้องไปรับ บริพาไปรับ บัตรประชาชนนะครับ นั่งรอรับ
ผมจับ
ไป
ไปเดินเดินเดิน อย่ามาแนบสักคนจับหางได้แนบสักคนดึง
นะครับเคลื่อนพ้นแล้วนะครับดึงขึ้นสู่ฐานนะครับ
บ่ดึงบ่ดึงจับหางเลยแต่จับเลย
ทีมงานเขยวังหิน นักสู้จาก บ้านพลเขา
แม่นบ่ล่ะมันหลายบ้านเด้
รับการให้เป็นหน้าที่ของทีมงานเอ๋ยว่า
ไป
เขยวังหิน
ตอนนี้ทีมงานกำลังล็อกหางนะครับได้ประมาณ
ได้เปิดที่แล้วก็จะได้คุยกับทีมงานของเขยวังหิน
4 5 ขอนะครับ 1 2 3 4 5นะครับสำหรับเขยวังหินนะครับ ไก่400%เลยนะครับสำหรับทีมงานเขยวังหินเหลือ แง่ต่อนะครับ
กูต้องการ370โพผีฟ้าเด้อสู
บอทานี่มันสิบีบ
เอาปัจจัยสร้างออกมาเลยครับ ปัจจัยสร้าง
บอกบ่ครับแต่บ่ต้องปลดออกยาลมมันพัดคือว่าลมมันตีอยู่เด้บางเทื่อ บ่ปลดดอกทำนี่ละ นะครับเอาต่อไปเนี่ย
มันจะไม่เชือกหมดแล้วเนี่ยเอาเชือกออกก่อน
นะครับไก่400%แล้วนะครับสำหรับเขยวังหิน ทีมงานเขยวังหินครับ
สี่ อ่ะเรียบร้อยบ่พอกำนันแถวเรียบร้อยบ่ คือสูงสูง ลงสตา ทำเวลาได้หลายๆ เขยวังหินเป็นผู้สั่งสรรค์ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
ตรตรนเดตรนปะเจียไปเจียไปเจียไป
ไปยักบังกันนะ
โอ้มันนับแบบไหนของมันวะ
ไปลูกไป
ประโอดปะเกียปะเกียมันวะ
อ่ะไอ้มองไปนับให้แล้วมันไปแล้วละบาดนี้
จังหวะแรกถือว่าไปได้นะครับ
นับแต่จนบักสอดงง ภาษาหยังละทิศ
ให้มึงว่าอีกจ้างก็ว่าบ่แม่นความเก่าว่ะ ล่างไปเขาหลังเมฆนะครับ
เขาลังเมฆแล้วนะครับสำหรับทีมงานเขยวังหินนะครับ แต่เป็นควันล่างๆโยกแล้วนะครับ
เขาหลังเมฆนะครับ โอ้ข้างบนลมแห้งครับ ไปฮอดช่วงหนึ่งในวงไฟที่เป็นสีกลมๆเลยนะครับ
บนบนบนออกมาแล้วบน
ควันติดบางๆครับ
สูงสูง
แล้วก็เขาบังอีก
สูงอยู่สูงอยู่ครับ
หางว่างแล้วนะครับหางว่างแล้วแต่จังหวะนี้เขาบังก่อนครับยังบ่สรุปครับ
ยัง ผมเพียงถอยบ่ ผมเพียงคืน1,000 1,100
โผล่ออกมาแล้วก็กำลังสีเขาบังอีกครับ
ลบ
ขวางโตได้ครับแต่ว่ามันยังสวนกับเมฆนะครับเป็นเบื้องยากๆอยู่เด้อ
เมฆไหล
แล้วก็เขาหลังเมฆอีกครับ โผล่ออกมาด้านขวาของก้อนขาวๆครับไต่ก้อนยอดลงมาครับ เอาถือว่าเบาได้ครับ
เบาครับเบาเบาครับเบา
มากหน่อยติดตามองศาสิพ่อบอเบิ่งกันไปครับ140ผ่านไป
เบาครับเบา
เบิ่งกันไปเรื่อยๆท่าน
มาติดตาม ใส่หัวเป็นตัวเวียงวนเบาๆครับ
160
เขยวังหิน ยังบ่ทันสรุปนะครับเพราะราคาคือตัวแปร
กลุ่มขาวๆที่ลอยมากครับกลุ่มขาวๆที่ลอยมาก้อนใหญ่นี่ มันที่เขามอง ด้านซ้ายก้อนที่เป็นหัวงามๆบางๆนะครับที่เขามองหันนะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วก็หลุดออกมาหน่อยหนึ่งก้อนที่เขาก้อนใหญ่นะครับ190ผ่านไป
เบาดีแน่มองเบาดีนะ
เข้าหลังก้อนนะครับบาทเลย
เบาครับเบาเบาครับเบา
200ผ่านไป
นี่นะครับทีมงานกำลังส่องเขาหลังเมฆนะครับ
ทาง ตากองท่านเอกนะครับไปพูดได้ทั้งขวาฐานและทั้งขวาก้อนหมด
ไอ้มองเบาดีเบาดีนะ
เดี๋ยวให้มันออกก่อน ตอนนี้มันเข่าบังอยู่
นี่คือที่เด็ดบังแรกนะไอ้ที่เด็ดบังที่สองของก้องคาสโนว่านะครับเขยวังหิน
230นะครับ
วันนั้นยังถอดลมหน่อยนึงเนี่ย มันลมแห้ง นี่นะครับไอ้ไส้นะครับรุ่นอย่างเดียวนะครับตอนนี้รุ่นอย่างเดียวนะครับ250ผ่านแล้วนะครับอีก150ผมว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ ทีมงานกันรุ่นใจจดใจจอนะครับบ่โพง่ายแล้วนะครับ
เข้าก่อน อ่ะ ยังบ่ท่านหลุดพัดโพเด้อ
70ผ่านแล้วนะครับ
อันดับแรกรุ่นในสร้างสนาก่อนนะครับแล้วก็รุ่นเลข400ให้ขามนะครับ
280ผ่านไป
โอ้ยเจ้าเว้ย300สร้างได้สร้างได้อยู่
มาแล้ว
สร้างบ่สร้างกิน
300กับ5คะแนนผ่านไป
โอ้ยเจ้าบ่วะกินน้อยๆได้90เว้ย
ตามย้อนๆนะครับคุณหมอดอกไม้ครับ
อีก70วิได้อยู่นะ
ด้านซ้ายของ ฝากลมๆน้อยๆ
โอ้ย 80พัน80พัน เบิ่งกันเบิ่งกันน้ำเบิ่งกันน้ำ
40ผ่านไป
เบิ่งนะครับเบิ่งน้ำนะครับ
มองนี่แล้วมันก็พอดีพอด้านตลอด50ผ่านไป เบิ่งกันลุ้นกันเลยนะ
60
60ตะวันแล้ว
80ยังลอยอยู่
เลขแบบนี้พอท่านเข้าคิวนะครับเบิ่งแล้วเนาะ70ผ่านไป
ยังลอยอยู่นะครับยังลอยอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว80กับผ่านแล้ว
80ผ่านแล้ว 80ผ่านไป
บ่ฮอดบ่ฮอดนะครับบ่ฮอด
อย่างทันเวลานะครับ ตามลงมา
เวลาครับ
ตึง
เวลา
390
390นะครับสำหรับทีมงานเขยวังหินนะครับ390นะครับ